พัฒนาการภาษาเป็นอีกส่วนสำคัญที่จะทำให้เด็กมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะจากการศึกษาหลายการศึกษาทั่วโลกพบว่าภาษาเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จทางการศึกษา และการที่เด็กสามารถฝึกได้มากกว่าหนึ่งภาษา หรือ bilingual จะเป็นการฝึก Executive Function ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย นอกจากนี้ Window of Opportunity หรือช่วงเวลาแห่งโอกาสของการเรียนรู้ของเด็ก พ่อแม่ผู้ปกครองจะฝึกลูกให้พูดภาษาที่สองได้นั้น อยู่ภายในช่วง เจ็ด ปีแรก อันนี้ก็คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ หรือการศึกษาที่ผ่านมาและ ใช้จนถึงปัจจุบัน และวิธีที่จะฝึกหรือส่งเสริมพัฒนาการภาษานั้นมีได้หลายวิธี เช่น การอ่านหนังสือให้เด็กฟังหรืออ่านหนังสือกับเด็ก การเล่านิทาน การใช้เพลง การพูดหรือใช้เพลงประกอบท่าทาง แต่มีสิ่งสำคัญที่สุดที่เกิดขึ้นในระหว่างนั้นคือ ความสัมพันธ์ที่ดีของพ่อแม่ลูก หรือ ครูผู้ดูแลเด็กกับเด็ก ทำให้เกิด Human Interaction จะส่งผลทำให้ลูกสามารถเรียนรู้และพัฒนาภาษาได้ดีที่สุด ถ้าได้รับโอกาสของการเรียนรู้และฝึกทักษะ ความสามารถหลากหลายภาษานี้จะส่งผลให้เกิดความฉลาดเพิ่มขึ้นในตัวเด็กนั่นเอง สำหรับในช่วงของการพัฒนา ของเด็กหรือพัฒนาการของเด็กจะพบว่า พัฒนาการทางด้านภาษาเป็นพัฒนาการทางด้านแรกๆที่เกิดขึ้นต่อจากการมองเห็นและการได้ยิน และเกิดมาตั้งแต่ในครรภ์ และต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของพัฒนาการด้านสติปัญญาและอารมณ์ ซึ่งความสามารถ ในพัฒนาการด้านภาษาของเด็กจะสูงสุดในขวบปีแรก ดังนั้นผู้ปกครองจึงควรเห็นและให้ความสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาการด้านนี้ก่อนที่จะเลยเวลาเหล่านี้ไป จะขอยกตัวอย่างเช่น ขวบปีแรกเด็กจะเริ่มใช้พัฒนาการภาษาโดยการมองสบตาในเดือนที่หนึ่งที่สอง เดือนที่สามที่สี่เด็กจะเริ่มหันตามเสียงเรียก เดือนที่ห้าที่หกเด็กจะเริ่มเปล่งเสียง เรียนเสียง เดือนที่แปดที่เก้าเริ่มใช้ช่องปากมากขึ้น และในหนึ่งขวบปีแรก เด็กจะสามารถพูดเป็นคำได้หนึ่งคำโดยประมาณ และต่อมาขวบปีที่สองจะพบว่าเด็กจะเริ่มพูดเป็นคำเดี่ยวมากขึ้น การใช้นิทาน การใช้เพลง หรือการจะใส่ภาษา จะสามารถทำให้เด็กซึมรับจำไปใช้ได้ ในขวบปีที่สาม เด็กจะสามารถใช้ในส่วนของคำที่ต่อติด หรือการปฏิเสธ การตอบรับได้ มันจึงเป็นที่มาว่าในสามปีแรกของชีวิตเด็ก ภาษาเป็นส่วนที่จะละเลยไม่ได้ จากที่กล่าวมาเราจะพบว่าเด็กแรกเกิดถึง สาม ปี เด็กวัยนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อเรียนภาษา แต่พวกเขาจะใช้วิธีซึมซับรับเอาสิ่งเหล่านี้ไป เด็กเล็กเรียนรู้ภาษาแม่ได้ดี นำไปสู่การเรียนรู้ภาษาอื่นต่อไป สำหรับเด็กเล็กเป็นช่วงวัยที่ดีที่สุดสำหรับการเรียนรู้ภาษา วัยทารกจะสามารถได้รับเสียงได้ดีกว่าเด็กวัยเล็ก จึงพบว่ากิจกรรมต่างๆที่เราจะใช้ในการกระตุ้นหรือการพัฒนาสมองนั้น จะไม่พ้นการพูดคุย การอ่านหนังสือ การเล่านิทาน การใช้เพลงหรือจังหวะประกอบในการให้เด็กเกิดความสุขและการเรียนรู้ในที่สุด